เฮ้อต้องมาทำงานที่ร้านขายของอีกแล้ว หืมใช่เขาก็ทำได้ดีนะเอ๊ะเดี๋ยวลูกรักพ่อลืมของอ่ะรออยู่ตรงนี้ก่อนนะลูก
ฮะ เอ๊ะ พ่อหายไปไหนอะฉันโดนทิ้ง ฉันหลงทาง
ฮะเกิดอะไรขึ้นกำลังมองหาอะไรอยู่นะ
ไม่นะ เขาต้องให้จ่ายเงินแน่ๆ พ่อไปไหน พ่อ พ่อจ๋า ไม่เห็นอยู่ในนี้เลยสักที หรือว่าออกจากร้านไปแล้ว
เป็นไงพร้อมจะจ่ายเงินค่าสินค้าหรือยังนะ
ไม่นะ ฉันไม่มีเงินเลย
ฮ่าฮ่าเราซื้อของเยอะเชียว
ไม่ไม่ไม่
ต้องแพงมากแน่เลยว้าฮ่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 า
ฉันต้องติดคุกแน่ๆ ถ้าไม่ยอมจ่ายเงิน
ฮ่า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 โอเคมาแล้วได้เครื่องดื่มมาอันนี้ก็อยากได้
ฉันทำปราสาททรายเก่งมากเลย เจ๋งที่สุด พ่อขาหนูหิวแล้ว ขอกินขนมหน่อยนะ
โอ้ได้เลยนี่จะลูกลองกินอันนี้ดู
เย้ ขอบคุณค่ะพ่อ
อ๋อทรายกระเด็นเข้ามาเต็มเลย ต้องปัดมันออกไปจากผ้าให้หมด เออทำไมมันเยอะจังล่ะเข้ามาไม่หยุดเลย โอเคน่าจะพอแล้วแหละกลับมาฟังพอดแคสต์ต่อดีกว่า หืม ลิซซี่หยุด
เอ๊
ให้ตายลูกฉันนี่วันหนึ่งมีหลายอารมณ์จริงๆเอ๊ะให้ตายเถอะน่าทรายเข้ามาในแก้วน้ำด้วย ไม่จริงนะทำไมทรายถึงกลับเข้ามาเต็มผ้าอีกแล้ว เบื่อจังมาชายหาดทีไรต้องเจอกับเรื่องแบบนี้ทุกทีเลยทรายเต็มไปหมดเลยไม่ว่าจะระวังแค่ไหนก็ตามเนี่ยโอเคฉันสลัดมันออกแล้วทีนี้ฉันต้องเอากระเป๋ามาวางไว้ตามมุมผ้า จากนั้นก็เอาอ่างน้ำวางไว้ตรงนี้ แบบนี้แหละ โอ้รอก่อนนะลิซซี่ก่อนที่จะเดินเข้ามาลูกต้องถอดรองเท้าก่อนนะจากนั้นก็ล้างเท้าในอ่างให้เรียบร้อย ใช่ต่อไปก็ตาพ่อบ้างแล้ว สะอาดเอี่ยมทีนี้ก็ย่ำลงบนผ้าได้ ใช่ดีขึ้นเยอะเลยเท่านี้เราก็ไม่มีทรายติดมาแล้วขอบอกว่านี่เป็นความคิดที่เจ๋งที่สุดไปเลย ฮู้ยังเหลืองานอีกเยอะที่ต้องทำวันนี้
ลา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 ฉันเก่งที่สุด ไม่มีใครสู้ พ่อ รับลูกโป่งนะ
หืมโอ้ได้ได้โอเคเอาคืนไป
ไม่สนุกเลยอ่ะ ลูกโป่งทั้งโกรธแล้วก็เศร้ามากเลย เหมือนหนู ต้องวาดหน้าให้แบบบึ้งตึง ทีนี้ลูกโป่งกลายเป็นคนขี้หงุดหงิดแล้ว เหมือนพ่อไง พ่อ ดูสิ ลูกโป่งหน้าเหมือนพ่อเลย
ใช่ฉลาดมากเก่งมาก
ทั้งร้อนทั้งเหนื่อย เพราะว่าฉันว่องไวไงล่ะ พ่อพ่อพ่อลูกโป่งหน้าเหมือนพ่อเลย
เฮ้ลิซซี่พ่อทำงานอยู่นะ
ใจร้ายจังอ่ะ เจอนี่ ลูกโป่งเจ้าอารมณ์กับพ่อขี้โมโห
โอ้โอ เฮ้อลูกโป่งลอยไปไกลมาก
ไม่ ลูกโป่งเจ้าอารมณ์อ้า
เออโลกันเล่นใช่ไหมเนี่ย โอเคดูเหมือนว่าฉันต้องเริ่มทำอะไรแล้วถ้าอยากทำงานให้เสร็จทันฉันมีลูกโป่งที่มีรูแล้วก็ลูกโป่งใสๆอยู่แล้วจากนั้นก็เอาลูกโป่งใสใส่ลงไปในลูกโป่งที่มีรูต่อไปก็ต้องหาอะไรมาเท glitter ใส่ลงไปดาวสีทองพวกนี้น่าจะเหมาะที่สุดเทใส่ลงในลูกโป่งได้เลยเอาล่ะต่อไปก็ใส่ของเหลวโอ้น้ำอัดลมน่าจะได้แบบนี้เลยโอเคน่าจะพอแล้วแหละขอฉันลองหน่อยสิใช่แค่บีบก็เหมือนอย่างที่คิดเลย
อู้คิดถึงลูกโป่งเจ้าอารมณ์จัง
อู้
ของเล่นใหม่ สนุกดีวิบวับมากเลย เย้ขอบคุณค่ะพ่อชอบมากเลย
ฮู้คอยยังชั่วน่าจะช่วยหลอกล่อลูกไปได้อีกพักหนึ่ง
พ่อพ่อดูสิหนูบีบลูกโป่งได้แรงมากๆเลย
ชีวิตฉันกลายเป็นอะไรเนี่ยกลับมาทำงานกันดีกว่า หืมไหนลองหาอะไรสนุกสนุกดูสักหน่อยสิโอ้เย่ข่าวกีฬานี่แหละที่กำลังอยากดูเลยต้องเพิ่มเสียงอีกหน่อยถึงจะได้ยิน
อู้ดูแอปเปิลนั่นสิสวยจังเลย เย่กินแอปเปิลดีกว่าต้องอร่อยแล้วก็หวานแน่ๆ โอ๊ยแข็งจังเลย
เขาทำคะแนนได้ดีนะแต่เปลี่ยนกองหน้าใหม่น่าจะดีขึ้น ฮะแอปเปิลฉันหายไปไหนไปซ่อนอยู่ไหนโอ้ลิซซี่แอปเปิลมันแข็งนะอย่ากัดแบบนั้น
โอ้โอ้โอ้พ่อคะฟันหนูหลุดน่ะ
ตายแล้วลูกเดี๋ยวหยุดทีวีก่อนว้าวฟันร่วงไปอยู่ที่พื้นแล้วนี่เอาล่ะพ่อจะช่วยลูกยังไงดีเนี่ยอืมใจเย็นๆส่งแอปเปิลมานี่ก่อนเดี๋ยวทำของว่างให้ ช้อนนี่น่าจะช่วยให้ฉันช่วยลิซซี่ได้โอเคเริ่มจากตัดมันออกเป็นทรงกลมก่อนใช่จากนั้นก็ค่อยๆแซะเนื้อแอปเปิลด้วยช้อน เรียบร้อยเสร็จแล้ว
หรือว่าฉันต่อฟันเข้าไปได้นะโอ้เฮ้สำเร็จฟันกลับมาแล้ว
เอาลูกรักพ่อทำของว่างจากแอปเปิลให้แล้วโอเคอาปากกว้างๆหน่อยนะลูก
เย่ชอบจังเลยเป็นผลไม้ที่ชอบที่สุดเลย
โอเคทีนี้กลับมาดูข่าวกีฬาต่อได้ยามบ่ายอันสดใส
ป่วยไม่ไหวไม่ชอบตอนป่วยเลยอ่ะ ฮัดจิ้วอุ๊ยจามจนประหลอดวัดไข้หลุดเลย
เอาละลูกรักพ่อขอดูอุณหภูมิหน่อยนะรู้สึกเป็นไงบ้างล่ะยังรู้สึกไม่ดีอยู่หรอดูอุณหภูมิสูงมากเลยลูกต้องกินยาหน่อยนะ
ไม่เกลียดยามากทั้งอีแล้วก็ขม
เอาเลยนะน่าจะพอแล้วมากินเร็วลิซซี่ลูกต้องกินยาจะได้หายไวๆเออให้ตายสิหนีไปได้ไงเนี่ย
ต้องหนีแล้วฉันไม่มีวันกินยาหรอก
เออล้อกันเล่นใช่ไหมเนี่ยเด็กคนนี้ไม่ธรรมดาเลย
ฉันซ่อนตัวเก่งมากพ่อไม่มีทางหาเจอหรอก
ทำไมฉันต้องมาใช้เวลายามบ่ายแบบนี้ด้วยนะ เดี๋ยวก่อนนะคิดอะไรออกแล้ว โอเคฉันมีช้อนแล้วก็ยาเรียบร้อยต่อไปก็แค่ต้องเตรียมอมยิ้มจากนั้นก็จุ่มลงไปในยา ต้องหมุนให้ทั่วๆยาจะได้เคลือบผิวมัน ลูกรักพ่อมีขนมมาฝากนะ
ไม่นะพ่อกลับมาแล้วเขาจะบังคับให้กินยาแน่เลยฮะนั่นอะไรน่ะมีอมยิ้มมาด้วย งั้นขอกินอมยิ้มก่อนแล้วกัน
เอาล่ะนี่จะลูกเอาเลยพ่อเอามาให้
อืมอร่อยมากๆเยี่ยมไปเลย
ใช่แล้วอร่อยมากพ่อว่าพ่อก็เอามากินบ้างดีกว่า
เย่เย่เย่ได้เวลากินแล้วชอบกินที่สุดเลย
ใช่แล้วนี่กล้วยของลูก แล้วก็ข้าวโอ๊ต แล้วก็น้ำผลไม้ นี่เลยจ้ากินเลยนะมื้อเช้าสำคัญมาก
เย่มื้อเช้านี่อร่อยที่สุดเลย
เอ๊ะเดี๋ยวกันนะทำไมมันเลอะเทอะขนาดนั้นล่ะ
ลาลาลาวาดรูปหน้ายิ้มดีกว่าสวยมากเลย
ล้อกันเล่นใช่ไหม โอเค ฉันต้องไปทำความสะอาดอีกแล้วสิ โอเคลูกรักต้องใส่อันนี้ไว้นะเอาละสะอาดเอี่ยมเรียบร้อยแล้วกินมื้อเช้าต่อได้เลย โอเคกลับมาอ่านต่อดีกว่าไม่งั้นก็ไม่ได้อ่านสักที อะไรกันลิซี่ทำไมถึงเป็นแบบนี้ล่ะ
โอ๊ะหนูไม่ได้ทำอะไรเลยค่ะพ่อ
ต้องทำความสะอาดอีกจนได้สินะ เมื่อเช้ากินกาแฟน้อยไปเลยรับมือกับเรื่องเหล่านี้แทบไม่ไหว อ่าค่อยยังชั่วไม่นะมีคราบกาแฟเปรอะเป็นวงอยู่บนโต๊ะ เดี๋ยวก่อนนะอยู่ดีๆก็คิดอะไรออกแล้ว ต้องเตรียมกระดาษขึ้นมาแล้วก็เอาแก้วไปวางด้านบน จากนั้นก็วาดตามรอยมันแบบนี้เลยได้เป็นวงกลมหลายๆวงต้องวาดตามรอยช้อนด้วยนะ เยี่ยมเลยนี่แหละสิ่งที่ฉันอยากทำ น่าจะช่วยได้มากโอเคลูกรักพ่อจัดทำบล็อกไว้วางของให้แล้วนี่ไงทีนี้ลูกจะได้รู้ว่าควรวางอะไรไว้ตรงไหน
ว้าวขอบคุณค่ะ โอเคต้องเอาอันนี้กลับไปวางตรงที่ของมันทำได้แล้วฉันเก่งจัง ต้องเอาแก้วน้ำผลไม้วางให้ถูกด้วย
เยี่ยมไปเลยเหมือนจะได้ผลนะลูกไม่ทำเลอะเทอะอีกแล้ว ฮู้ ค่อยเป็นเช้าที่สดใสหน่อย
แล้วคุณล่ะมีวิธีป้องกันไม่ให้ทรายเลอะไปทั่วได้ยังไงคอมเมนต์บอกเราหน่อยนะแล้วก็อย่าลืมแชร์วิดีโอนี้ให้เพื่อนๆดูและกดติดตามช่องของเราด้วยล่ะยังมีวิดีโอดีๆแบบนี้อีกเพียบเลย